สวัสดีค่ะ พี่น้องค่ะ มาอีกแล้ว เสียงแก้วแก้วยาจ๋าคนเก่าคนเดิม สวัสดีพี่น้องทั้งนอกทั้งในทั้งไก่ทั้งไก่เนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องจ๋า มื้อนี้ได้ใส่เสื้อลายสก๊อตคือเก่าแล้วจ้า พี่น้องจ๋า แดดแอมแต้มดีดี แดดยามหนาวบ้านเฮาแหมพี่น้อง คือสิฮ้อนยามสิเกี่ยวข้าวคือจังฮอกก็บุญข้าวสากนึงเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าอยู่นี่ เป็นแดดแอมแต้มสิเข้าหน้าหนาวแล้วพี่น้องเริ่มเย็นแล้วพี่น้องจ๋า มาสวนเป็นรอบสุดท้ายแล้วจ้ามาสวนเป็นรอบสุดท้ายแล้ว ว่าสิมาเอาหยังแหน่เก็บหยังแหน่ มาเบิ่งผักว่ายังจังไดเป็นผักอีหยังยังแหน่เนาะพี่น้องมาตามกันมาจ้าพี่น้องจ๋าป้าป้ายาจ๋าสิพาไปเบิ่งจ้า ตามกันมาจ้า ผักสลัดงามๆจ้าพี่น้องจ๋า พูนนะพี่น้องเห็นบ่ผักสลัดงามงามจ้าพี่น้อง พูนน่ะ เห็นบ่ เก็บผักสลัดตัดผักสลัดไปข้าเจ้าจ้า งามงามจ้างามงาม พี่น้องพี่น้องผักสลัดกับสีห่อ ผักสลัดกับสีห่อคือกันกับผักกะหล่ำล่ะจ้าพี่น้องจ้า พูดน่ะ เห็นบ่งามๆ